พับผู้เดียวจ้าเทิงตัดเทิงแหกเทิงพับค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเริ่มพับเนาะค่ะ ก็ใกล้ ก็สิแม่นบ่ายๆพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะผ้าอ่ามื้อเช้านี่ตัดเนาะค่ะ ตัดเสร็จแล้วจารุวรรณก็เลยมาพับค่ะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเย็นๆเพื่อนๆก็สิได้มาเบิกเนาะค่ะเนาะ อ่าทำการเบิกคนละชิ้นสองชิ้นผู้ใดหลายขายหลายก็ได้เบิกหลายค่ะพี่น้องค่ะผ้าอ่ามื้อเช้านี่ตัดเนาะค่ะ ตัดเสร็จแล้วจารุวรรณก็เลยมาพับค่ะ <laughs> หยอกหยอกจ้ะ พับอ่ามันสิมีสองผืนร่วมกันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาแบ่งออกค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งออกพับอันละชิ้นละชิ้นอะกะเทิงเว้าเทิงเฮ็ดคลิปไปนำเนาะค่ะ <laughs> จ้า ก็เลยอ่าอยากอัปเดตให้พี่น้องฟังเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็แหกเสร็จแล้วก็พับค่ะ พับอ่ากว่าจะแล้วเนาะ ทำงานวน <laughs> หยอกหยอกจ้ะ พับอ่ามันสิมีสองผืนร่วมกันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาแบ่งออกค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งออกพับอันละชิ้นละชิ้นอันผ้าอ่ามื้อเช้านี่ตัดเนาะค่ะ ตัดเสร็จแล้วจารุวรรณก็เลยมาพับค่ะอ๋อพับผู้เดียวจ้าเทิงตัดเทิงแหกเทิงพับค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเริ่มพับเนาะค่ะ ก็ใกล้ ก็สิแม่นบ่ายๆพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะพับจนแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่ามื้อเช้าเครื่องมือก็คือตัดแบ่งครึ่ง อ่ารอบบ่ายมากกะมาพับค่ะพี่น้องค่ะ สองร้อยผืนเนาะขอบคุณที่รับชมนะคะ อ่าจารุวรรณ ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะนี่คืออาชีพ การงานเฮาเฮ็ดเนาะ อ่าขอบคุณที่รับชมนะคะ อ่าจารุวรรณ ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะนี่คืออาชีพ การงานเฮาเฮ็ดเนาะ อ่าขอบคุณที่รับชมนะคะ อ่าจารุวรรณ ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะนี่คืออาชีพ การงานเฮาเฮ็ดเนาะ อ่าพับจนแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อ่ามื้อเช้าเครื่องมือก็คือตัดแบ่งครึ่ง อ่ารอบบ่ายมากกะมาพับค่ะพี่น้องค่ะ สองร้อยผืนเนาะเบื้องหลังก็เป็นแม่ค้าตลาดสดละจ้าขอบคุณที่รับชมนะคะคลิปนี้ขอลงแค่นี้กันเด้อค่ะ บ๊ายบายนี่ก็เพิ่งเริ่มพับค่ะสีแดงนี่ก็สวยงามค่ะ ต่อไปก็สีฟ้า สีฟ้าสวยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อ่าจารุวรรณ ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะนี่คืออาชีพ การงานเฮาเฮ็ดเนาะ อ่า <laughs> หยอกหยอกจ้ะ พับอ่ามันสิมีสองผืนร่วมกันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาแบ่งออกค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งออกพับอันละชิ้นละชิ้นนี่ก็เพิ่งเริ่มพับค่ะสีแดงนี่ก็สวยงามค่ะ ต่อไปก็สีฟ้า สีฟ้าสวยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยอ่าอยากอัปเดตให้พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็แหกเสร็จแล้วก็พับค่ะ พับอ่ากว่าจะแล้วเนาะ ทำงานวนก็เลยอ่าอยากอัปเดตให้พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็แหกเสร็จแล้วก็พับค่ะ พับอ่ากว่าจะแล้วเนาะ ทำงานวนขอบคุณที่รับชมนะคะ อ่าจารุวรรณ ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะนี่คืออาชีพ การงานเฮาเฮ็ดเนาะ อ่าขอบคุณที่รับชมนะคะ อ่าจารุวรรณ ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะนี่คืออาชีพ การงานเฮาเฮ็ดเนาะ อ่า จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ มื้อเช้านี่ก็ได้ทำการนี่ก็เพิ่งเริ่มพับค่ะสีแดงนี่ก็สวยงามค่ะ ต่อไปก็สีฟ้า สีฟ้าสวยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยอ่าอยากอัปเดตให้พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็แหกเสร็จแล้วก็พับค่ะ พับอ่ากว่าจะแล้วเนาะ ทำงานวน <laughs> หยอกหยอกจ้ะ พับอ่ามันสิมีสองผืนร่วมกันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาแบ่งออกค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งออกพับอันละชิ้นละชิ้น จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ มื้อเช้านี่ก็ได้ทำการละผืนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แต่สีงามๆสวยๆคือผู้พับนี่ล่ะจ้าว่าซ่าน <laughs> หยอกหยอกจ้า สีนี้ก็สวยค่ะ พับ สีฟ้านี่ก็งามค่ะใกล้ก็งามค่ะสีสีสดค่ะอันนี้เขาเอิ้นสีสดสีสวยสีสดงดงาม จ้า จารุวรรณก็สิพับจุ้งสิล่ะค่ะตัดผ่าอยู่เนาะค่ะเนาะ ตัดพึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตัดพึ่งเสร็จจ้า อาแหกนั่นล่ะแบ่งครึ่งค่ะ คนละครึ่งทาง นี่ก็เพิ่งเริ่มพับค่ะสีแดงนี่ก็สวยงามค่ะ ต่อไปก็สีฟ้า สีฟ้าสวยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยอ่าอยากอัปเดตให้พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็แหกเสร็จแล้วก็พับค่ะ พับอ่ากว่าจะแล้วเนาะ ทำงานวน จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ มื้อเช้านี่ก็ได้ทำการอ้อพับผู้เดียวจ้าทั้งตัดทั้งแหกทั้งพับค่ะพี่น้องอันนี้ก็เพิ่งเริ่มเริ่มพับเนาะค่ะ ก็ใกล้ ก็สิแม่นบ่ายๆพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะ จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ มื้อเช้านี่ก็ได้ทำการค่ะพับจนแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่ามื้อเช้าเครื่องมือก็คือตัดแบ่งครึ่งอ่ารอบบ่ายมากะมาพับค่ะพี่น้องค่ะสองร้อยผืนเนาะละผืนเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่แต่สีงามๆสวยๆคือผู้พับนี่ล่ะจ้าว่าซ่าน <laughs> หยอกหยอกจ้า สีนี้ก็สวยค่ะ พับ <laughs> หยอกหยอกจ้าพับอ่ามันสิมีสองผืนร่วมกันเนาะค่ะเนาะก็เลยมาแบ่งออกค่ะพี่น้องค่ะแบ่งออกพับอันละชิ้นละชิ้นอันจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะมื้อเช้านี่ก็ได้ทำการกะเทิงเว้าเทิงเฮ็ดคลิปไปนำเนาะค่ะ <laughs> จ้า <laughs> หยอกหยอกจ้าพับอ่ามันสิมีสองผืนร่วมกันเนาะค่ะเนาะก็เลยมาแบ่งออกค่ะพี่น้องค่ะแบ่งออกพับอันละชิ้นละชิ้นอันจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะมื้อเช้านี่ก็ได้ทำการผ่าอ่ามื้อเช้านี่ตัดเนาะค่ะ ตัดเสร็จแล้วจารุวรรณก็เลยมาพับค่ะอ๋อพับผู้เดียวจ้าเทิงตัดเทิงแหกเทิงพับค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเริ่มพับเนาะค่ะก็ใกล้ก็สิแม่นบ่ายๆพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เบื้องหลังเป็นเบื้องหน้าเป็นครีเอเตอร์ว่าซั่นเพิ่นว่า อืมตัดผ้าอยู่เนาะค่ะเนาะตัดพึ่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตัดพึ่งเสร็จจ้าอ่าแหกนั่นล่ะแบ่งครึ่งค่ะ คนละครึ่งทางค่ะพับจนแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่ามื้อเช้าเครื่องมือก็คือตัดแบ่งครึ่งอ่ารอบบ่ายมากะมาพับค่ะพี่น้องค่ะสองร้อยผืนเนาะ <laughs> หยอกหยอกจ้าพับอ่ามันสิมีสองผืนร่วมกันเนาะค่ะเนาะก็เลยมาแบ่งออกค่ะพี่น้องค่ะแบ่งออกพับอันละชิ้นละชิ้นอันจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะมื้อเช้านี่ก็ได้ทำการอ๋อพับผู้เดียวจ้าเทิงตัดเทิงแหกเทิงพับค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเริ่มพับเนาะค่ะก็ใกล้ก็สิแม่นบ่ายๆพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะอ๋อพับผู้เดียวจ้าเทิงตัดเทิงแหกเทิงพับค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเริ่มพับเนาะค่ะก็ใกล้ก็สิแม่นบ่ายๆพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อ่าจารุวรรณก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ นี่คืออาชีพการงานเฮาเฮ็ดเนาะไปค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเย็นๆเพื่อนๆก็สิได้มาเบิกเนาะค่ะเนาะอ่าทำการเบิกคนละชิ้นสองชิ้นผู้ใดหลายขายหลายก็ได้เบิกหลายค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เพิ่งเริ่มพับค่ะ สีแดงนี่ก็สวยงามค่ะ ต่อไปก็สีฟ้า สีฟ้าสวยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มื้อเช้านี่ก็ได้ทำการรับผืนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่แต่สีงามๆสวยๆคือผู้พับนี่ล่ะจ้าว่าซ่าน <laughs> หยอกๆจ้า สีนี้ก็สวยค่ะ พับขอบคุณที่รับชมนะคะ อ่าจารุวรรณ ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ นี่คืออาชีพการงานเฮาเฮ็ดเนาะ จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มื้อเช้านี่ก็ได้ทำการผ่าอ่ามื้อเช้านี่ตัดเนาะค่ะ ตัดเสร็จแล้วจารุวรรณก็เลยมาพับค่ะ สีฟ้านี่ก็งามค่ะลายก็งามค่ะ สีสีสดค่ะอันนี้เขาเอิ้นสีสด สีสวย สีสดงดงาม จ้า จารุวรรณก็สิพับจุ้งสิล่ะค่ะ สีฟ้านี่ก็งามค่ะลายก็งามค่ะ สีสีสดค่ะอันนี้เขาเอิ้นสีสด สีสวย สีสดงดงาม จ้า จารุวรรณก็สิพับจุ้งสิล่ะค่ะพับผู้เดียวจ้าเทิงตัดเทิงแหกเทิงพับค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเริ่มพับเนาะค่ะ ก็ใกล้ ก็สิแม่นบ่ายๆพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> หยอกหยอกจ้า พับอ่ามันสิมีสองผืนร่วมกันเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาแบ่งออกค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งออกพับอันละชิ้นละชิ้นอะไรค่ะพี่น้องค่ะตอนเย็นๆเพื่อนๆก็สิได้มาเบิกเนาะค่ะเนาะ